ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับ เมื่อ สามสิบ ปีก่อนในข้อพิพาทบ้านร่มเกล้า ที่นี่คือเส้นทางที่ชุดรบผสมหน่วยเฉพาะกิจศรีหราชเดโช กองพลรบพิเศษที่หนึ่ง ได้ใช้ในการแทรกซึมนะครับขึ้นไปบนเนิน สองหนึ่งศูนย์สอง แล้วก็ข้ามไปยังดินแดนของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โดยข้ามไปที่เนิน หนึ่งหกหกสอง ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เส้นทางที่เราเดินทางมานี้นะครับ คือการย้อนรอยที่ชุดรบผสมของชก.ศรีหราชเดโช ใช้ในการเดินทางขึ้นไปครับ
ภารกิจของชุดรบผสมทั้ง สี่ ชุดของชก.ศรีหราชเดโช เป็นภารกิจที่มีความสุ่มเสี่ยง และที่สำคัญ การวางแผนก็กระทำได้จำกัด อันเนื่องมาจากอุปสรรคนานับประการ
ทุกครั้งที่ผมนำหน่วยเข้าปฏิบัตินะผมไม่ได้เข้าไปตะลุมบอนเองนะแต่ผมจะเป็นคนวางแผนกว่าเราจะวางแผนได้เนี่ยผมจะใช้การบินตรวจการทางอากาศหรือลาดตระเวนทางอากาศร่วมกับ เจ้าของพื้นที่เขาเสมอ ผมจะขึ้นเองผมย้อนกลับไปหาท่านแม่ทัพว่าผมอยากจะทำอย่างนี้ทุกคนสั่นหัวบอกโนเวไม่มีทางได้ทำได้ในพื้นที่นี้ที่ผมเคยทำเครื่องไฟเตอร์เข้าไปยังโดนแซมใช่ไหมแล้วฟ้ามันปิดตลอดบอกมีได้อย่างเดียวคุณวางแผนโดยอาศัยแผนที่เท่านั้นผมก็เริ่มกุมขมับแล้ว
แล้วตอนนั้นเรากำหนดที่หมายหรือเป้าหมายยังไงครับ เพราะว่าเราไม่ทราบพื้นที่ด้านหลังของเขาเลย
คือคือ เราใช้หลักการก็คือดูแผนที่ประกอบภูมิประเทศ แล้วก็พิจารณาว่า ตรงไหนที่มันมีเส้นทาง แล้วเราก็หยุดหน่วยก็ไปตรวจใช้วิธีแบบนี้ตลอดที่เราไปทำ เพราะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนที่มีเส้นทางที่เขาจะใช้ส่งกำลังบำรุงหรือเพิ่มเติมกำลังอะไรเข้ามาในส่วนหน้าเขา เพียงแต่ว่าเรารู้ว่าเราต้องไปที่ สุดท้ายก็คือที่บ้านนี้นะ เราก็วางแผนในแผนที่อย่างเดียวที่เราจะไปได้ทำได้แค่นั้น ครับ
ความยากลำบากในระหว่างการแทรกซึมเข้าไปเป็นไงครับ
โอ้โหยากลำบากมากครับในคืนแรกที่ไปเนี่ย เราต้องผ่านที่โล่งเป็นที่โล่งซึ่งเราจะต้องรีบเคลื่อนที่ให้เร็ว เพราะมิฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเคลื่อนที่ช้าหรือตกเป็นเป้าหมายหรือ การตรวจการของฝ่ายตรงข้ามเห็นเนี่ยเราจะอันตรายทั้งหมดฉะนั้นขณะที่ไปที่โล่งเนี่ยเราก็ต้องจับวิธีการว่าเราจะขึ้นไปอยู่ตรงตีนเขาอย่างไร แล้วขณะที่เคลื่อนที่อยู่เนี่ยเราได้ไปพบเจอ รถของข้าศึกเขาผ่านมา เราต้องหลบกันอยู่ตรงหัวคันนาซึ่งมันเป็นที่โล่งๆเหมือนคันนาทั่วไป
จนกระทั่งถึงวันที่สิบสอง สิบสองกุมภาเราเข้าใกล้พื้นที่เส้นทางที่เราจะไปวางอยู่แล้วแต่ปรากฏว่ามันมีระยะหนึ่งระยะประมาณสักร้อยห้าสิบเมตรนะฮะ มันเป็นที่โล่งที่เขาทำนา และมีกระท่อมร้างเราก็ไม่สามารถที่จะหลบเลี่ยงเส้นทางตรงนี้ไปได้ ก็ต้องจัดชุดทีละสองนายวิ่งไปคือวิ่งไปยังเนินข้างหน้าแล้วก็ส่งสัญญาณด้วยกระจกกระจกไอ้เข็มทิศเราอะแล้วก็ ไปทีละสองคนสองคนเงี้ย เป็นตรวจเฝ้าระวังไป
ก็คือวิ่งผ่าทุ่งนาไปเลย
ครับค่อยๆวิ่งลัดเลาะเหมือนที่เราฝึกกันมาเนี่ยครับ
นี่เป็นเวลากลางวันใช่ไหมครับ
กลางวันครับกลางวันนะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยง เส้นทางนี้ได้แล้วแล้วก็ทั้งเราก็ให้ชุดเฝ้าระวังไปเฝ้าตรงที่มีหมู่บ้านร้าง คือเป็นกระท่อมแล้วก็นั่นไปแล้วก็จัดไปทีละชุดแล้วก็วิ่งขึ้นเนินมันมีเนินอยู่ข้างหน้าเราอยู่แล้วเพื่อเราจะไปขึ้นเนินเพื่อจะ คุมตรวจการดูข้างหน้าให้ได้
เดินไปไม่ถึงภูสอยดาวแล้วก็ไปถึงที่ที่จุดส่งลงแล้วก็ไปต้องไปนอนถึงสองทุ่มก็ต้องไปพัก พักแล้วก็พอเช้าถึง เดินต่อไปที่ลานสนภูสอยดาว ชุดสองที่ไปคู่กันเขาก็ออกไปทำงานของเขาผมก็ ตั้งเป้าไว้ที่ยอดเนินภูสอยดาวไอ้ในแผนที่มันเขียนตัวเลขสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง ยอดสูงสุดของบริเวณนั้น เพราะผมหวังว่าถ้าขึ้นที่สูงแล้วหวังว่าจะสามารถตรวจการเห็น ที่ตั้งปืนใหญ่หรืออะไรพวกนี้ ก็มุ่งไปขึ้นที่ยอดนี้ แต่ก็ ลำเค็ญครับมันชันและเป็นเขาหินต้องขึ้นทีละคนแล้วก็หย่อนเชือกมาแล้วก็สาวขึ้นไปใช้เวลาผมคนแรกที่ขึ้นไปที่ยอดสองหนึ่งศูนย์สองเวลาเที่ยงคนสุดท้ายของผมนี่ขึ้นไปถึงเวลาสามโมงเย็น เมื่อเมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ย ไอ้ที่เราคิดไว้มันก็ไม่ไม่ไม่เป็นอย่างที่เราคิดว่าขึ้นที่สูงเราจะมองเห็นพอขึ้นไปมันต้นไม้มันคุมหมดมองแล้วไม่เห็นมองลงมาลานสนยังไม่เห็นเลยครับ ก็เลยต้องเคลื่อนเคลื่อนย้ายไปตามภูมิประเทศที่เป็นสันเขาเป้าหมายต่อไปคือจะต้องไปที่ยอดเนินหนึ่งหกหกสองซึ่งอยู่ทาง ด้านทิศตะวันออกของสองหนึ่งศูนย์สอง แต่ว่าผมเดินย้อนขึ้นไปเหนือก่อนไปตามภูมิประเทศเป็นสันเขาเพราะผมจะไม่ลงหุบเพราะตามสันเขาคือหนึ่งถ้าเกิดมีการปะทะเราไม่เสียเปรียบถ้าลงหุบมีอะไรเกิดขึ้นเราเสียเปรียบ ก็อ้อมหน่อยช่าง เมื่อไปถึงจุดหนึ่งเดินไปประมาณกิโลจากที่เหนือของไอ้สองหนึ่งศูนย์สองเนี่ย แล้วก็ มุ่งไปทางไอ้หนึ่งหกหกสองก็ไปตามสันเขาไม่ได้ เล็งตรงนะก็เดินไปตามสันเขาแต่ว่าเป้าหมายคือจะต้องขึ้นหนึ่งหกหกสองเพราะสองหนึ่งศูนย์สองตรวจการไม่ได้แล้วก็เดินไปทีนี้ประมาณกิโลเนี่ยไปเจอภูมิประเทศสำคัญปั๊บผมก็จะวางชุดไว้จุดประสงค์ก็คือหนึ่งเอาไว้คุ้มครองเวลาผมจะถอนตัวกลับสองเพื่อลดความอุ้ยอ้ายของหน่วยเพราะภารกิจอย่างผมไปปรับปืนใหญ่แล้วคนมันเยอะไปผมก็ไม่ไปคล่องตัวก็วางไว้แล้วก็มอบพื้นที่รับผิดชอบก็ว่าทางจุดที่คุณอยู่เนี่ยแล้วก็ลงไปทางใต้เนี่ย คุณลาดตระเวนหาที่หมายถ้าเจอก็มีวิทยุอยู่แล้วก็ติดต่อกับบกควบคุมที่อยู่สันชายแดนเนี่ย ขอปืนใหญ่ยิงได้เลย ผมที่เหลือก็เคลื่อนที่ต่อไปแต่การเคลื่อนที่ช่วงหลังเนี่ยก็ต้องไปอย่างเงียบและระมัดระวังมากผมก็ใช้วิธีให้ชุดที่ลาดตระเวนนำเนี่ยจัดสามคนออกหน้าไปก่อนไปก็ส่องกล้องส่องตาส่องดูความเคลื่อนไหวไปช้าๆไม่ต้องรีบ สามคนเดินไประยะสักแล้วแต่เขาจะประมาณถ้าเห็นว่าปลอดภัยไม่มีร่องรอยข้าศึกก็หนึ่งคนจะต้องเดินกลับมารับกำลังพลส่วนใหญ่ตามไป มันจะไม่เอิกกระเลิกมันจะเงียบ
เราเดินเฉพาะกลางคืนหรือว่าเดินทั้งกลางวัน
เอาผมเดินกลางวันครับเพราะว่าถ้ากลางคืนถ้าเกิดมีการยิงปืนใหญ่ผมก็ไม่สามารถจะปรับปืนใหญ่ได้แต่ในช่วงที่เดินไปเนี่ยมันเขาไม่ได้ยิงแล้วก็การตรวจการในภูมิประเทศเนี่ย มันไม่เห็นอะไรเลย คุมหมด ก็เดินงมไปเรื่อยไล่ไปตามแผนที่ว่าให้หัวหน้าชุดนำว่าไปเช้าเนี่ยไปดังนี้นะอะไรแบบนี้จน ใกล้ถึงเนินหนึ่งหกหกสองซึ่งมันเป็นเทือกเขาทอดยาวจากทิศตะวันออกมาทางทิศตะวันตกและยอดสูงสุดคือหนึ่งหกหกสองทางใกล้ๆที่ทางทิศตะวันตกเป้าหมายคือที่นั่นไอ้ ชุดลาดตระเวนสามคนเนี่ย ไปก่อนไปถึงตีนเนินยังไม่ทันขึ้นก็ไปเจอร่องรอยข้าศึก พอมั่นใจมาเจอร่องรอยผมก็มั่นใจว่าไอ้ร่องรอยนี้น่าจะเป็นชุดลาดตระเวนของเขา ที่ลาดตระเวนระวังป้องกันอะไรของเขาสักอย่างอะไรแบบเนี้ยก็คิดว่าน่าจะใกล้เคียงแล้ว